อ้าวบายสิเมื่อคอนเสิร์ตมาอีกแล้วบาทนี้ <laughs> คอนเสิร์ตมาอีกแล้วสบายดีป้าล
คอนเสิร์ตุมาแล้วพ่อดูหลาพ่อ
ง ยินดีต้อนรับเข้าเมืองคอนเสิร์ตวาสนาเด้อจ้ะ
คอนเสิร์ตหน่อยเด้อดิ
<laughs> สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ
พ่อดูหลาพ่อ พ่อดูห้ลาพ่อ
ย เขินนะบัดนี้หาหมู่พ่อนะบานเขินนะบาน
หาหมูได้ป่ะ พ่อดูหลาพ่อ เดี๋ยวพ่อได้จะระยะจะเบายาได้หัน พ่อดูหลาพ่อ
ยังยังทันฮอดเวลาเพิ่น
ม่วนนะ
ยังพิจารณาเบิ่งอยู่
อันม้วนตัวนี้ไม่เอาแล้ว
ม่วนเยอะ
เป็นแม่
เออวัดวัด
พ่อลูกพ่อพ่อนางหลาพ่อ
อ้าวเฮ็ดไปสั่นแล้วว่าวก็ต่อยบ่เป็นแล้วนะ
อืมเราตบช่อยอ่ะอันหลังแงอ่ะ
คักเอ้ยนี่บ่
ผักก็เอ๋ยพ่อจะอยากมาหน้าแล้ว
พ่อจะหยังมาแล้วเอ้ยนี่บ่
อ๋อพ่อก็เฉิดเลยว่า
ไป
แม่
อืมงานอ่าน เอาอย่างว่าพ่อก็เฉิดแล้ว เฮ็ดดูหลาจะเฮ็ดว่าวก็ต้องบุเป็นละว่ะ
นั่งอยู่ดีล่ะลูก
ไอ้ตัวตบเปีย
นั่งไอ้ลิ้น
ตบเปีย ตบเอา ตบซอยกันเด้อ เอา
อยากช่วยกระบุกกระบับอยู่โอ้ยดูเอ้ย
บัวต้องขนาดนั้น
เป็นอะไรกับพ่อนะ เอ้ย พ่อดูพ่อมันไหนมือได้พี่สบายนั่นนี่เลย
บายดีเด้อป้าดุง
นะ บายดีด้วยนะบายดีไหมดูละ
สวัสดีแม่ตู้
สบายดีใช่นะ นางสบายดีไหมล่ะ อย่าพอดมาดูบ่ต้อยต้อยต้อย
ยับยับเข้าในเนี่ยเฮ้ยร้านสิสิออกนอกอีกแล้ว
เออ ไม่ช้า
ออกขีดอีกดิ
เออออกเขียดอีกแล้ว อ่ะประดิษฐ์นั่นละบ่าวลูกไปประดิษฐ์โนด
พ่อมานี่ มาพ่อนมานี่พ่อนมาดูบ่นี่
บ่ต้องห่วงแม่เอ้ย เพิ่นม่วนนะเพิ่นพรโนดบ่บอกกะ
ต้องบอกหรอกสิ มานั่งตั้งนี้กันมาได้แล้วคนคนจะไปไล่ไกลกัน ให้เจ้าก่อห้ามแน่ พ่อดูหน่อยพ่ออืม
นะไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ เต้นแม่บัด ฝันละเมอภาพเธอคอยร้องทุกคืน หลับลงตาลายอยากนอนไม่ยอม
ตบมือนะแม่ลูก ตบมือนะว่าเฮ้เฮ้นะแม่ เออเออ
ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ฟ้า
นั่งลงนะลูกตบกะ จะไปยืนยังไงล่มนะฮะ
ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝั งดมดม ไหน
บ่จับลูก
หล่าจับบอดเลยดิมันบอดเลย
อืม จำลูกจับแม่นะมันก็บ่ดังเลยลูก อีหล่าต้องนั่งพอนนะเด้อีหล่านะ
มันบ่ร้องเพลงกันนั่นบ่ หืม อืม โอ้ย ใส่ใส่ใส่ หืม
ใช่นะคือคือบ่พอนนะ
เออ
เย้ พอตู้ย่านเจ้าลืมนะ เอาจะมาได้เอาหัวมาโต๊ะเลย นั่งลงนะลูกพ่อหนึ่งไผสิยืนตัวยังยืนบ่แข็ง
นั่งลงอีหล่ะนั่งลง นั่งลงไปกับมานั่งได้ไหมนั่งลง ไว้ล่ะไว้
เบิ่งแม่แม่ล่มนะฮะ
แม่ไก่กับพวกขี่ใช่ไหม
เอาไปเมืองไว้เมืองไว้ลูกไว้เมืองไปเมืองแล้วว่าไป
ถึงว่าพ่อ พ่อแม่นะพ่อแม่ ไอ้ตัวเตรียมได้ไก่
ซึ่งนายแม่พาเมื่อนะฮะไปไหมไปพ่อนะ
บิดบ่บิดบ่
อีด่าอย่าบิดแม่มันเพี้ยนของเราเบาเลยลูก
บรินบรินกัน ด่างย่างไว้เถอะไป
อีด่าย่างไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราเบาต่อยให้พังไหม
ยางหลังยาง ไปไกลกูขี่ที่ขาได้ไหมมอง
อยู่กับไก่กับเป็ด
อืม ขี่ไก่ขี่ไก่ แต่รัดหยอกเด้อ
เมื่อยเต้นเลย
เนี่ยเต้นในว่านางบอก
เต้นแบบมีเสียงเพลงแบบเต้น
เต้นดูล่ะเต้น เต้นเต้น อืม อืมเป็ดนะอ่านขี่ยวกอีกแล้ว หน้านางนะเป็ดอ่ะ เป็นฉลาดกันใหญ่แล้ว ขี่ใหญ่แล้ว อืม มันเต็มโชคเลี้ยงใหญ่กว่านี้นะ
อย่าไปนะลูกอย่าไปเด้อ
เฮ้ยมันทับมันฉวกแก็บได้ลูกมันฉวกแก็บได้ มันฉวกแก็บได้
บ่ไปแล้วลูก
เออมันฉวกแก็บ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 
มาได้ไหม
พ่อนี้
น่ะมาเลยเริ่มมาหลายชมนะเป็ดฉลากันนะ
มาหลาย
แอบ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 มาเลย
ก่อนยานขังมันเลยมันจะขังไว้นี่
เรียกกันเนาะ
มาเมียนเด้อ
ฮะ เธอบ่พ่อนะสิเอาเมียนะบัดนี้
ทำมาเมียนเด้อ คือพ่อเด้อ
มันบ่ดัง
พุทธบาได้ไหม
มันบ่ดัง
จะบ้าได้ด่ะมันบักพุทธบาได้เหรอ
ฮะแล้วว่าว่าสิเอาเอาไว้คานก้อยก้อยแล้วบัดนี้
อยากจะบอกคุณเมียนด้วย
อื
อืม
ม
บ่เจ้าหมุนลกน้ำหันนะ
พี่พี่ตกทางนี้มันดังพี่ เออ
อืมอืม
เจ้าไปหัดร้องเพลงเด้อเจ้าเด้อให้เราว่าต่อยให้ได้เด้อ
แย่ดิ อืม
เที่ยง
อืม แม่ปีหน้าผู้ไล่แล้วปีหน้าปีนี้ผู้ไล่
เด้อ ร้องเพลงมันม่วนๆเด้อให้เราบ่าวต่อยตาให้เด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะหน่อยหน่อยหน่อยนะหน่อยหน่อยนะหน่อยหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อืม
ปะมือ
อืม
จังแม่นอยากฮู้อยากเห็นเนาะ
อืม
มันหลังมาแต่ไสสิประมาณนี้จ้ะ บ่ดอก
พลาดได้ไหมลูก สองสอง
<laughs> ไปอ่านฮู้เนียนบ่นะ
ถือโทษทับถือหลังเปล่า
เสียงตู้ <coughs> เสียงตู้ทางบ้าน
อืม
อ้ายสิยืนก็ยืนเนาะ
ใช้ อีหลาเมื่อยเด้ออีหลาเมื่อยยาง
ยังไงย่างเลยนะสิ
เต้นก็เต้นพอแห้งกันดิ
บ่มีเพลงก็เต้นบึ้มๆนะเมื่อกี้นี่
อืม
มันมีเสียงเพลงนะบ่เต้นมา หาผู้ตู้มึงอยู่
ตู้มาเบิ่งเนี่ยว่าตู้มาเบิ่งพ่อนเนี่ยนะพ่อนไหมนะ ไปนะ พ่อนพ่อนพ่อนนะ พ่อนในประตูเบิ่งได้ละ พ่อนในประตูเบิ่งได้ลูก
ฝนตกดินนะเราบ่าวสิไปนั่งต่อยอยู่ผู้ให้ป่าพัง <laughs> อยู่บอนกระตูบน้อยไปตู้ผู้
เพิ่นแหละ
ซ้ำสิพังเนี่ยป่ากะซ้ำสิดูมลงมาพังแหละ
ตู้แล้วจะหามเตียงนั่นไปนะหามเตียงนั่นไปเอ้ยนักกูหามได้นักนัก หามไปไกล
นะลูก
อืม ทอดไหมลูกจะเลยระเบาเม็ดนะ
มึงเนี่ย เขินนะอย่าให้มีตู้ตบมือให้บ่
ตัวมือตัวมือไปตัวมือฮะ ไปตัวมือให้พ่อนะล่ะ เอาตัวมือพ่อพ่อนะพ่อนะพ่อนะล่ะเออเอาพ่อล่ะพ่อนะ
มันเพี้ยนบ่ มันคือตุ้งตุ้งตุ้งนั่นน่ะ
เที่ยงนี้มันบ่ได้ตั้งแต่เหิง เนาะ
ฮะฮะ
มันบ่ได้ตั้งมันแต่เหิง
น้ำเพื่อนยังสิเพี้ยนคักวาสนาเฮ็ดตุ้ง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  ตึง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 มาลูกอ่ะอยู่เพื่อนอีหล่าลิ้นเพแล้วแจ๊กบ่ลูกอ่ะ ตุ้ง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 มาลูกอ่ะอยู่เพื่อนกับบ่
อืม เก่งนะติ
เฮ้ยเฮ้ย
อืม เพลงหัวม่วนว่าสิบ่ล่ะบ่ อีหลาให้เป็ดบ่ นายเป็ดตีใช่บ่
มันมันแน่มึงเจ้าอะไรถึงได้จะสิเกลืออะไรนะ
อืม
เกลือไปเอามาเกลือไปเนี่ย
เฮ้ยเอาเข่าขึ้นลงมาเลยเฮ้ยเจ้าขึ้นมาเลย
เอาเขาเกลือไก่
มื้อนี้ยังเพิ่งได้เลยวาสนาสิเกลือประมาณนี้จักบ่
เอามาเกลือเป็ดเกลือไก่ อืมเอาเข่ามาให้หลานเกลือไก่ในมันนี่แห้งอ่ะ
ดวงตาของฉันมืดมิด
เฮ้ย
ไปพูดได้หลายมันเปื้อนได้
โอ้ยบ่ไปหรอกบ่ไปบ่ไปหรอก หันไว้ขี้เดียด
เปื้อนได้
ใช้เบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้ไก่ละอู้
ได้กัน
ขี่ไก่เอ้ย
ขี้ไก่เลยขี้ไก่ขี้ไก่
ไง
มาพี่บ่ามาพี่ไหม
ขี้เดียดขี้เดียด
มึงเนี่ยขี่เป็ดน่ะขี่เป็ดก็เอาเลยฮะ
ดวงตาของฉัน
เนี่ยแม่ให้เกลือเป็ดเด้อเนาะเป็ด
เป็ดฉลาดหนึ่งเด้อ เดี๋ยวเป็ดฉลาดตีเด้อ เรียกประตูลงมามาตักใจถ้วยมาแล้วแล้ว เอาข้าวเจ้าอ่ะเลย อืม เออเออเอ้ยเว้ยฉันบอกว่าฉลาดจะเกลือได้จ้ะ ไปไว้จ้ะ
ห้องเพิ่นห้องเป็ดได้
อืม อืม มาพี่จ้ะ รัตนาจะเกลือนี่จ้ะ แฮ่ๆอย่าไปได้ผัวไหมไม่นั่งมาไหม น่ะอีต๊อกก็มานอนถ่านะอีต๊อกก็นอนถ่ามึงน่ะ
ผู้ผู้เอาเอาเอาเป็ดเอิ้นเป็ดมา
เอาข่าวนั้นประตูไป
เอิ้นเป็ดเอิ้นไก่มา
เอาได้แท้ มันสิอิ่มไก่บ่เป็ดน้อยบ่เป็ดน้อย
หมดสองอีกวะ
มันขึ้นได้เท่าไหร่
เกลือแล้วแล้วบัดนี้
อือ เนาะ เอานะพี่ไว้หน่อย
เอาไปเอาแม่ข่าวนั้นมีตู้พุ่นน่ะ
มาไว้มาเกลือไก่ไว้อันนี้นี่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 ด้วยนี่ไว้ไว้ไว้ไปไปพาไปไป
ใช้เกิบได้ใช้เกิบนะลูกใช้เกิบด้วยยางอ่ะเด้อ
ไก่ไหม พี่มาเกลืออยู่พี่ลูกละ
เหยียบเลยเหยียบเลยขี้ดินกะได้จังได้อ่ะ
มาเลย เอออ่ะเกลือเกลือเกลือ อ่ะชันชันชัน ชันชันชันเออชันชันลงเข่าน่ะ เออเออ
บอกแล้ว
เบิ่งไม่ไข่ไหม
มื้อนี้ยังบ่ได้เกลือพี่น้องเบิดมื้อผมไปจักเป็ดตักไก่พุ่นน่ะรูมานะพุ่น
พูดไปเจ้าพูดไปสีไก่เตะก้อน ไก่ไก่
อ่ะพี่พี่พี่น่ะ อ่ะชันชันลูกหลานชัน เออชันชัน ชันลูกชัน เออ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 พี่กู้กู้มากู้มาตัวนั้นจะปล่อยออกมาบ่ ปล่อยออกมาแม่มันพังน่ะ
โอ้
ปล่อยไป
ครับ
เออ
อ้าว
เกลือลูกเกลือเออ เออเออชันชันชันหามันมาเลย เอาชันชันชันลูกชันเอา ชันชันชันลง ชันลงจะเตะ ถ้าอีตอกมันคือตัวเดียวทองตัวบ่อน เอ้ยสามอยู่แล้ว
เด้น่ะ
อืม
สามตัว
ชันที่ลูกชันสิ
แต่ไก่เตี้ยบ่เคยมากินน้ำหมูจักเทื่อเนาะ
บ่มากินมันกินที่ท้องเลือดก่อนมากัน กินแล้วก็หมีมันย่าน มาแต่เด้ มาแต่เด้ มาแต่เด้เราหนังเนาะอุ้ยคือมาเทิงที่นั่งย่านมันบัด ห่างมันกินเนาะ เก่งแน่วาสนานี่วะหมดแล้ว หลายท่านต้องดูข้าวไก่ได้ปุ๊ โอ้เต็มหัวเต็มหาง ท่านลงลูกท่านลง
เจ้ายังเกลือแต่ละมือเข้าสิเด้
เอาเข่าเอาเอาห้ำ
เอาห้ามมั่งดิ
เออห้ำ
อ๋อมึงได้เหียข้างหลังบ่ได้ลูกเอ
เดี๋ยวข้างหลังก็ได้อ่าต้องคนลงใส่ใส่
้ ย <laughs>
เพิ่นก็ได้ละ มันสิกัดดีเลยฮะฮะ หักลงมากิน
มึงไงน่ะเป็ดสิสวบตีนนะ
เดี๋ยวจะได้ได้ อ้า อ้าบริยานพอดีได้ดิ
บริยานบ่เป็ดนะ
บริยานพอดีบ่บ่ทำมันอีกประมาณกัน นะครับใส่ลงหลังใส่ลง ใส่ใส่ใส่ เออใส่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 เออเออ
โอ้ยตามตามีตู้เลยเนาะ
อืมเต็มหัวพระเจ้า เก่งเลยอีหลาน เก่งเลยไอ้มานั่งมา
อย่าอมอย่าอม
โยมโยมเปื้อนนะลูกมมทิพทิพลูกหลานทิพ ยังไงเขาอีกเด้อเด้อเบิดเด้อ เบิดเด้อหลานเด้อ ฮะ เนี่ยก็ต้องกินน้ำกันนี่แหละ
สิไปใช้บัดนี้สิไปใช้บัดนี้
ใช่ป่ะนี่
บ่ปีนได้ลูก
ไปขึ้นให้พี่ก้าไอ้แค่
บ่ดิ้นบ่ดิ้น
ก้าไอ้คำไปแล้ว สบายอืม
โอ้
อืม
ดิ้นได้ทำสิดิ้นนะแม่เมื่อป้าได้บัดนี้ได้พาเมื่อได้
อืม อ่า เก่ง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 
ไก่ก็เกลืออะไรเป็ดก็เกลืออะไร
ไก่กับเกลือในเมื่อป้าอะไร
เบิดอะไรบัดนี้ได้
บ่บ่มาดูหลังบ่มา
บ่บ่ไปบ่ไป
มันเปื้อนนะบ่มา บ่มามันเปื้อนชอบมึงมันกินนะไอ้หล่ะชอบมึงมันกินเด้อ ไอ้ชอบมึงมันกินเด้อเด้อ อืมยืนนั่งอยู่หล่ะนั่งอยู่เออมึงกินเด้อ
เลี้ยงอะไรวันเนาะ
อย่ามันตกตาเด้อลูกเด้อ อย่ามันตกตาเด้อ มันได้ขี่ลำชัดนะขี่เป็นลำชัดตัวลงเลย โอ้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 
อู้เจ้าอย่าเกลือตอนไอ้เงินอยู่เลยเลยขึ้นจับเอาได้แน่
อืม มันไปจับของเขาอยู่ดีนะ
อย่าโอมเกิดไปตู้นั่น
อ้ายเกิดไปเชียวลูกหลานแม่ฮะขี่ ขี่ลูกหลานขี่
ให้สิโอมเกิด
ถ้าจะอมขี่แบบมันขี่เป็ดนะไม่เหยียบขี่เป็ด
ใช้ไก่หัวไอ้คำจับไก่ละ
เห็นบ่ไก่
ใช้ไก่หรอก
นี่นี่เอาไก่
เอาบ่ไก่ เอาอะไรเอาบ่ไก่
เอาไก่ เอาไก่งามเนี่ย
เอาไปเอาไปนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาจับเอาจับหางมันเนี่ย
จับแม่จับหางแล้วนะเอา
จับหางมันนะ จับไปจับอีหลาย่านบ่
กล้ากล้าจับ
อีหลาย่านบ่
พูดบาทนี่บอกว่ามันบ่อี้มึงแน่ว่าว่าบาทนี่เอ้า
น่าจะเกลือห้ามมันอีก มันข่าว
เอ้าเป็ดกับไก่ตอดกันเอ้าเอ้า
ไก่ตีกันติ
เอ้าเอ้า
ว่ามีตีเป็ดผูกหัวเนาะ
เอ้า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 เป็ดกับไก่ตีกัน
เป็ดแม่สามตัวได้กู เอ็นว่าไอ้ว่าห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 าว่าแม่เป็ด
เออบ่แพ้เป็ด
อ่าแม่เป็ดได้ลูก
โอ้เป็ดนี่ก็เก่งเนาะ
เออเก่งได้ต้นตับตาลดากูนี่เนาะ
โอ้โอ้โอ้
เออ เห็นว่านางมาตีกันเนาะ
อ๋อตุ้ยแท้เนาะ
ตื่นนะบอลเออ
ตัวนั้นได้ มึงแน่อ๋อตัว
ตื่นเมื่อนั้นชาวบ้านเบิดชามคู่หน่อยนะ อันแบบบอลนะกินบู
เอ็นเอ็นเอ็นเนาะ
ดีเราเอาก็จะเมื่อเอาตัดเอาอยู่มาให้มันกิน
บอนมืออึดมาต้มมันกินแล้ว
แล้วอย่างว่าข้ามล่ำถ้วยนี่ข้ามถ้วยถ้วยเดียวบอล
ตุ้ยค่ะ อ้าวไก่ตัวนี้ควงแท้นี่
เออฮ่าฮ่าฮ่า
โห โหวาดมึงแน่ ไปกับไก่ตีกันวะ
เก่งแค่ว่าแต่นี่เห็นว่านะ เห็นป่ะ คือเขา
เอ้า คือเป็นแล้วนี่อ่ะนะ เอ้ามาก็พ่อมาวะดิ
เออ
ว่าเห็นว่า มึงแน่ไก่กับเป็ดตีกันนะย่านกินบ่โลกนะเจ้าเกลือบ่อิ่มบ่
เดี๋ยวบ่อีกบ่นะ
ออกไปนอกพุ่น อ้าวดื้อแท้เป็ดอันนี้ อ๋อสวบแท้นี่รถนี่เนาะ
เออมันเก็บคอมัน
โอ้ เออรักกันดีกว่า
น่าหนูแพ้ไก่เนาะเป็ด
<laughs> เออช่างเป็นเนาะเพิ่งเห็นได้นี่สิบจักก็บ่แม่ขังไว้ในคอกอะ
บ่บ่ตอด
ตีกันนะนี่ยักษ์บอกว่า
เป็ดต่อเป็ดบ่เฮ็ดกัน อีล่าย่านบ่
ว่าสรุปปลาปลานี่บ่บ่ไล่เลยเนาะ
บ่มีปลา
บ่มีน้ำบ่แม่อีพอลงไปยัง
โทรศัพท์หลังนะ
หาโทรศัพท์หาทองโทรมาเลย
อืม
โอเคสาวจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเมื่อแล้วสาวเนาะบัดเนาะไปแล้วสบายดี